พระเข่าอยู่บ้าน อมหน่องงัว ขนมเส้นลาบหมูยาสูบก็มีไฟแช็กก็มีพร้อมเรียบร้อยไฟลอยต่างหาก เอาอันนี้ก็พร้อมจุดธูปจุดเทียนหมากผู้บุรีในไหวพระแม่ธรณี พ่อตาไม่ง่ายเด้อ พ่อตะลิดไม่ง่ายสอยคำหอม พ่อตะเทน โพธิยาอุเทนโพธิยาเมก่อนครับ เมก่อน โพธิยาพระตะคุณโพธิยาเด้อ หลับกองบุญกองสมุนทุเรียนเป็นห่วยผลปีกินลงไปหล่น แต่ว่าแน่นอนบอล มาหลับกองบุญกองกุศลนี่อันเป็นพิธีเป็นอันกรรมของเฮาในเวลายามมื้อเช้าตั้งตี 3ลุกขึ้นมาปรับแปรเป็นกันกินหล่น ข้าวน้ำซ้ำป่าห่อไปน้ำเดี๋ยวจะไปหาอยู่วัดอีกโอเคจ้ะ จ้าลูก
ครับต่อมากับแม่
คนสวยประจำตำบล
มันสาเด้อแม่มันสาผู้ฉลองผู้มั่นผู้มา ครับผู้ที่ไปหาตาวัดแน่กาในเด้อสมเทพแล้วผู้ที่ไปหากาโมงย่ายร้อย
ตาหา
ครับผู้มากับเป็นจำนวนเงิน 100 บาทเด้อครับต่อมากับสาวบัวบานที่ยิ่งกับนี่ก็เป็นจำนวนเงิน100
ตาลัดคิ้วนะ
บาทผู้ที่ไปหาคุณตาเทน
ว้าวเดี๋ยว
คุณตาเทนพุทธิยา
ปิด อันนี้ เสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พระพุทธองค์ตรัส สรรพสิ่งไม่แน่นอน ลานิวรณ์ภาวนาว่าพุทโธ
สสาภวตุเตชยมัง
มันนี่บดอันนั้นบดทุกคนทุกผู้ทุกคนเราต้องใส่ในจะว่าบ่
ลัง เอง อัมปนา โรธมะ
แถวสองแถวสาม
ลูกแม่ยาแม่ขาวเออต่อเลยนั่นเดี๋ยว
<coughs> ปิดปิดทะเบียน โอ้ยผมเนี่ยปิด
และทรัพย์สิน ก็ขอให้เจริญเจริญทุกคนเด้อสาธุ
ปลาข้อใหญ่ค่ะ
จากไหนคะเนี่ยจากหนองอะไรคะ
จากหนองห้วยวงนนทพยนต์นี่แหละจ้า
ข่อยแม่ข่อย ไงก็หนาข่อยอีกเหือ
อย่างนี้บัวบานชอบใช่ไหมของใหญ่
ไงค่ะทั้งไงทั้งยาว
แม่เอ้ยหาพักวันหาคนที่ถ่ายรูป
ปลาคอตัวบักใหญ่พอเปียกเลย ตำแจวบุญตำแจวบุญข้าวสาก หลายกงหลายกอง
ผู้พร้อมด้วยอุตสาหวิริยะ ได้นำสลากภัต จตุปัจจัยไทยธรรมสังฆทาน มาถวายแด่พระภิกษุผู้จำพรรษาในอาวาสนี้ ก็แด่ สลากภัตพร้อมทั้ง สังฆทานและจตุปัจจัยไทยธรรมทั้งหลาย เป็นของที่มีอานิสงส์มาก จะได้จำเพาะเจาะจงแก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ก็หาไม่ได้ ฉะนั้นบัดนี้อาตมาภาพ ข้าพเจ้า จะขอสมมติตนเป็นผู้แจกของสงฆ์ ภิกษุรูปใด เห็นไม่สมควรอย่างไรก็จงทักท้วงขึ้น แต่ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้ก็จงเป็นผู้นิ่งเสีย บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงเป็นผู้นิ่งอยู่ ข้าพเจ้าจะได้เห็นว่าเป็นการสมควร และจะได้ทำการแจกภัตเป็นลำดับสืบต่อไป อะยัง ปัทมภาโค เถรัสสะ ปาปุณาติ ส่วนที่หนึ่งย่อมถึงแก่พระเถระผู้อยู่เหนือข้าพเจ้า อวเสสาภาคา อัมหากัง ปาปุณันติ สามเณรัญจะ คหฏฐานัญจะ สัพพสัตตานัญจะ ยถาสุขัง ปริภุญชันโต ส่วนที่เหลือจากพระเถระย่อมถึงแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดจนคฤหัสถ์ทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวร จงเป็นผู้มีส่วนได้รับภัตตามโอกาส
เข้ากล้อง
ตามบรรดาที่มาถึงสืบต่อไปเทอญ
สาธุ ขนมหมก ข้าวต้มผัด หน่อไม้เสริม อันนี้ดอกไม้ ถ้าเอาไปบูชาอยู่พุ้นเดิม บักแตงโมก็มี เหล้าขาวขวดน้อยก็เอามานำ อันนี้ก็กล้วยนะ มาไปห่อไป อันนี้ห่อปลาหน่อยปลาใหญ่เนี่ยมาเอาไป อันนี้ทุเรียนเนี่ยห่อนี่เดี๋ยวเนี่ยสั่นแล้ว แล้วลูกหนูจะเอาไปนำ <laughs> ส้มปูส้มปลา อันนี้ส้มปลา อันนี้ปิ้งไก่ บ่ข้าวสากเขาบ่ได้เอา มันนั้นไม่เอาไปพุ่น อันนี้ส้มงัวข้าวสากแม่ไปทานแล้วพุ่นแม่ อันนี้ส้มงัวนี่ข้าวต้มมัด อันนี้ไข่ต้ม เดี๋ยวผู้ใดมักไข่ต้มเนี่ยเอาไป อันนี้แหนม อันนี้ก็ส้มงัว อันนี้บักโบกตัวกับบักขามหวาน ใส่ห่อปั๊บแป๊บให้เรียบร้อย นี่บักแตงกวากินกับลาบ อันนี้หมากพีลา ไล่บ่เบิดเล่นมันอันยังเนี่ยมันบักกอกน้ำกับบักท่าน อันนี้เดิม ไม้ขีดไฟพร้อม หลายอย่างหลายแนว มันบักอือพร้อมก็มี ทั้งบักอือแบบเปียกบันกอย ตายแล้วยังบ่เบิดอีก เอาบักกอกพร้อมได้ไปตำบักหุ่งพุ่นเดิม มีหลายอย่างหลายแนว อันนี้น้ำเปล่า เดี๋ยวสิเทน้ำให้กินเนี่ย ว่าซั่น หาบเอาเด้อ มาหาบเอาเด้อพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศเนาะค่ะ
ดาวติ๊กต็อกนะ
มีหลายอย่างหลายแนวนี่อีหลาเนี่ย เราคนน้อยไปให้พ่อเด้อลูกเด้อ นั่งเย็บไปโหลดเด้อลูกหลานเด้อ ปาท่านไปแห้งแล้ว เข้าใจบ่ลูก อีหลาคือวางไรลูก
ใช่ไหม
ฮะ
ใช่ไหม
เลขออกตัวใดก่อนลูก
เนี่ย ออกไปตั้งหมู่บ้านนี่
ออกไหม อย่างงวดไหม ไม่ออกตัวใดก่อน
จะถือว่าหลายบ่ปะนะ
035
035 ติลูกหลา ป๊าด งวดสิมา 035 พ่อแม่พี่น้องเอ่ย ผีปู่ผีย่าเข้าสิง 035 ออกแท้บ่ โอเคจ้า
ไฟแช็กนะจ้า
อุ้ย
ค่ะ
มารับเอากองบุญกองกุศลบ่ล่ะ เพื่อเอากระตามาน้ำลูก
แม่นจ้า
จะเป็นมาสวยกว่าหมู่นะเฮือน ตาย เอา จกกินพร้อมพายไปพร้อมเด้อลูกหลานเด้อ ดวงวิญญาณให้ลอยลาง
ดีค่ะ
แต่มันยางรอท่าดีสลูกหลานดาราตัวก็ได้
Good morning, everybody.
Yeah.
Beautiful and us.
Yeah, she is beautiful.
Yes, thank you so much.
Yeah.
<laughs>
พี่ได้ลูกหลากันบ่อีมาเอาถาดแม่ต้อยก็ได้ลูกหลาบักทุเรียนแม่กับมี
พาทุเรียน ถ้ายังมารออ่ะ
พอเอเทศเรามาก็เลยเอามานำ
มาดิ เคยเขาถือถาดอยู่ด้วยเนาะ มันมีต้นมะขาม
เอาคันว่าจังสั่นอีกล่ะ จื่อถาดบ่ได้แต่ลูกหลา อันนี้ถาดผู้ใดลูก ถาดผู้ใดก่อนคำ
ถาดอันพ่อตา พ่อตามูล พ่อตาคำมูล สูจันทร์
จ้า พี่เอ้ย
ป้าบัวข่อยให้ทายซ้ำนี่ล่ะ ข่อยไปอีกสองหม่อง ข่อยฟ้าว
เอาคือหลายหม่องแต่ลูกหลาน พัดฟ้าวว่าสั่นนะ ยมบาลเอิ้นแล้วติลูก กูละเตือนเบิดวังตะผีทั้งในบ้านดันเยืนผ่าเขาสาก กูไม่ใช่เต้าก็ได้